I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับผมนะนี่รายการเกมไลน์ทีวีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวน้องปังปอนนะครับผมเขาอ่าเขาส่งรหัสนี้มาให้รีวิวในเพจนะครับก็ขอบคุณน้องปังปอนจริงๆนะครับผมก็วันนี้นี่เลยดาบไทยนะครับผมอ่าเป็นเป็นดาบโค้ดนั่นเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเคยเห็นคนอื่นเขารีวิวเหมือนกันอ่าจะมาลองเล่นกันเลยนะครับผมก็ดาบไทยโบราณบางกระจันเลยอะดาบนี่ดูจากลักษณะแล้วความแรงอยู่ที่อยู่ที่หกสิบเลยนะครับผมก็โอ้ก็แรงเลยนะครับเป็นดาบคู่คล้ายๆเหมือนมีดคู่กระดูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าความเร็วนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่แปดสิบหกนะก็ถือว่าถือว่าถือว่าไม่ค่อยเร็วนะถือว่าหนักอยู่นะแล้วก็ความแม่นยำร้อยนะครับผมก็ก็น่าจะร้อยแล้วนะครับก็โอเคเปิดใช้เลยน้องเขามาให้รีวิวนะปั๊มดูท่าจับอย่างเท่โอ้โหจะเฟี้ยวแน่นอนเลยมาครับผมก็ขอบคุณตัวน้องปอยทีนะที่ร่วมให้เราเล่นในครั้งนี้นะครับผมก็เดี๋ยวออกก่อนความยันนัดแรกลดลงเอ้ยไม่จำเป็นไปแล้วโอเคครับผมตอนนี้เราเจอห้องแล้วนะครับผมแต่ว่าทำอะไรวะเนี่ยโคตรนานเลยกระเป๋ามึงของเยอะเนี่ยดูดูท่าจับดิโคตรเท่โอ้โหดูดิแบบพร้อมบวกอะมึงเอาหรอมึงเอาหรอดูดิหืมโคตรเท่ดูฝั่งนี้ครับอ่ากอดอกอ๋อมีฟันมีฟันอ่าเอาเรื่องนี่กอดอกอย่างเดียวอยากเข้าเกมแล้วเว้ยเมื่อไหร่จะกดวะเกิดกดดิดูอะไรมันของมันวะ <laughs> แม่งด่าเลยมาโอเคครับผมนะวันนี้เราไม่มีผู้ร่วมรีวิวนะครับผมว่าฟันแรงอะไรแค่ไหนแต่ว่าโอ้โหขยับตัวช้ารู้สึกว่าขยับตัวช้ามากเออมาดีมาดีมาดีโอ้ยหน้าเด้งโอ้โหตายให้มันดูฟันราชาวะเดี๋ยวจะปรับเมาส์ก่อนเมาส์น้องไวเหลือเกินมามาดีมาดีฟันคลิกซ้ายนะผมสองทีก็ช้านะสองทีโอ้โหตาย <laughs> นี่กูเล่นมีดหรือเล่นอะไรเนี่ยดูคลิกขวาดูดิมันจะฟันกี่ทีวะคลิกขวานะผมหนึ่งผมมันจะแทงด้วยวะโหสี่ทีเลยคอมโบสี่ทีอะ มาดีโอ้าตายฮะให้มีดมันดูขยับตัวช้าๆไงไม่รู้อะ <laughs> ช้าอ่ะมีด เหมือนเหมือนมีดหนักมากเลยอ่ะ มาดีมาดี come on มาดี โอ้ถ้าเอาดาบออกก็เท่อะ
Headshot.
เอ้ย
Helmet protection.
เอ้ยเอ้ยโอ้โหหมวกยังเด้งอ่ะ เออ โอ้โหหมวกยังเด้งขนาดไม่มีหน้ากากนะหมวกนะ โอ้โหดูดิแม่งวิ่งถอยหลังไปอย่างไกลแล้วอ่ะ โอ้โหตาย โหมีดแม่งหนักมากอ่ะผมว่า ถ้าเอาไปใช้ใช้จริงนี่ผมว่ายากนะเนี่ย โอ้โหแม่งแบบแม่งวิ่งถอยหลังหนีผมได้แบบ ไกลเป็นวาเลยอ่ะ เฮ้ยถือระเบิดวิ่งยังไวกว่าอีกอ่ะมันก็ตามไม่ทัน ตายโอ้โห ความเร็วนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะผมเวลา พุ่งเข้าชาร์จหรือหนีอย่างเงี้ย นะในการเล่นมีด <laughs> ทฤษฎีมา เออ หนีเว้ย เห็นนะถ้าถือถือระเบิดควันนี่ เอาเหี้ยตก <laughs> เอ้ยโอ้โห อะไรวะ <laughs> โอ้ตายอย่างเดียวเลย ไม่ไหวไม่ไหวเล่นไม่เป็น โอ้โห <laughs> พุ่งไปตายอย่างเดียวเลยวะอะไรวะ จบแล้วทำไมมันไม่มีคนอื่นเข้ามาวะเนี่ย โหนี่เราต้องเล่นกันสามคนใช่ไหมฮะ ไอ้มีคนเข้ามาแล้วเว้ย เอ้าตาย ไอ้เหี้ยอยู่โคตรไกลเลยฟังกูโดนได้ไงวะ ลอง เอ็ม เจ็ด บ้างดิ แม่ง วิ่งไหวกันนักใช่ไหม นี่มีตำนาน เอ้ยเอ้ยโอ้โหหน้าเด้ง
Helmet protection.
โอ้ เล่นมีอะไรก็ตายครับผม <laughs> ไม่เกี่ยวกับมีดอะไรหนักนั่นแหละ ไก่เอง อือ ชุงชิงชุงชิงต้องฟังโคตรรัว ถ้าอยู่บนดงแล้วเจอ เจอลำมวย เจอลำเพลงดาบนี้เข้าไป เจอลำเพลงดาบนี้เข้าไปโอ้ย ดูตัวน้องดิติดลบสิบเอ็ดแล้ว โอ้โห เล่นมีดอย่างไก่เลย นี่อ่ะ เออ เออ เฮ้ยมีคนปาเอยอยากอยากเล่นมีดเนี่ย เออที่มันปาได้อย่างเงี้ยกีโต้อย่างเงี้ย อือหือแล้วทำไมคนเข้านอนจังวะ แต่ถ้าชักดาบออกก็เท่อะดาบดาบมันเท่ว่ะ แต่ดาบมัน ขยับไวหรืออะไรเหมือนเหมือนกระดูกนะโอ้ย เอ้ยมีคนมีเหมือนกันอ่ะ มาดีมาดีมาดีเอ้ยดูท่ามันลำมวยดูท่า มาดี มาดีเออ เนี่ยไอ้มีนะโคตรโกงมันฟันโคตรเร็วอ่ะ คล้ายๆฟังเบสเลยเนี่ย แต่ที่มันใช้อยู่เนี่ย เนี่ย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 ที่มันฟันกูอยู่เนี่ยอืม โอ้โหโคตรไกลอ่ะ มันอยู่อย่างไกลอ่ะ <laughs> ร้องอ่ะร้องอ่ะแหละ ไอ้คนเริ่มคำแล้วเว้ย มาดี มาดีโอ้โห โอ้โห เหมือนเหมือนตัวเราเป็นเป้านิ่งยังไงก็ไม่รู้ แม่งเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเข้าหาเราโคตรง่ายเลย กดรัวแม่งกดรัวแม่ง โอ้โห ดูไอ้นี่ดิแม่งผิวชิบหายเลย หัวร้อนแล้วนะเว้ย หัวร้อนแล้วนะอ่ะอืมอืม หัวร้อนหัวร้อนแล้วนะอืมอืมอืม เออ เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งป่า <laughs> สัตว์เอ้ย อืม หัวร้อนแล้วนะหนุ่มหืมหืม อืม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 อยู่ไหนอืมอืมนี่ไงเป็นไง ฝันได้ไงก็ไม่รู้ เออเออคนละทีคนละที ต้องถือระเบิดควันไล่ครับไม่งั้นตามไม่ทัน ไอ้เหี้ย มาตอนไหนวะ <laughs> แม่งเอ้ย มาดีมาดีบวกกันหน่อยดิมาดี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 เออ จุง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 นี่เจอลำมวยลำมวยชุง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 นี่เป็นไงล่ะ เพลงดาบโด อย่าอย่าให้เปิดติ เดี๋ยวเจอติสวิตเบดหมุนชึงชึงชึงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำเมาส์เร็วๆเย้ย เอาต้องทำเมาส์เร็วๆกัน เอาไว้หมุนเอาไว้หมุน โอ้ยทำเมาส์สุดเลยบอกเลย ฟึ้งโอ้โหเป็นหัวมาก อันติสวิตเบดครับ ชึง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 อ๋อได้ได้ได้ตัวได้ตัวเว้ย มาเดมาเดมาเด ชึงชึงชึงเออเออเออ เออโอ้โหลายตามากโอ้เวียนหัวเวียนหัว โอ้ตาย โคตรไวอะเมาส์ มา skill หนึ่ง skill หนึ่งพอละ skill หนึ่ง ปูปูปูหมุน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 โอ้โหเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว โอ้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 เฮียเล่นโอ้โหเล่นเหมือนกด F อะพอเลย <laughs> เฮียเหมือนกด F ตลอดเวลาเลย พอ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  มามา มาลำมวยกันหน่อยแล้วมาลำเพลงดาบกันหน่อยชิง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 ไอสัตว์ไข่ปลาไข่ปลามีดไข่ปลามีดอะไรมา ชิงชิง โอ้ย โอ้โดนดาบแม่งฟันเลย เออมันรู้สึกตัวมันขยับช้าๆนะไอเนี่ยมันแบบเหมือนกันเลยเหมือนเหมือนเป็นเป้านิ่งไงไม่รู้อ่ะ มีหนักมาก มา ขอสักตัวนึงฮะ สักตัวหนึ่งอือหือ <laughs> ค่าแปดตายยี่สิบสามโอ้โห อะไรวะเนี่ย อือหือหัวร้อนแล้วเรื่องหัวร้อนแล้วเดี๋ยวกูท้ายิงปืนให้หมดเลยพวกห้องเยี่ยเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยโหดกันชิบหายเลย อ๋อขอสักตัวนึงเถอะโหดกันเหลือเกินหน้าเด้งอีกอืมอืมโอ้กูไปแล้วโอ้โหเจ็บเลยแป๊บเดียว มาเอ้ยขอตัวนึงขอตัวนึงเถอะขอตัวนึงไปไหนวะ ขอตัวนึงสิบวิ เออนี่ไงตัวหนึ่ง <laughs> ค่าแปดตายยี่มา <laughs> ติดลบเรานาว โอเคผมขอบคุณตัวน้องปังปอนมากครับที่ติดต่อมาในเพจสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไร ใครมีของอะไรก็ติดต่อได้ที่ Fan Page แล้วผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับผม ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม